สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เปิดแฟ้มคดีดัง ตอน ตำนานนักต้มตุ๋นระดับโลก ชายผู้หลอกขายหอไอเฟล วันนี้เราจะพาท่านไปรู้จักกับหนึ่งในนักต้มตุ๋นที่ฉลาด และกล้าหาญที่สุดในประวัติศาสตร์โลก บุคคลที่สามารถหลอกขายหอไอเฟลได้ถึง2ครั้ง และหลอกลวงผู้คนนับพัน จนกลายเป็นตำนาน ท่านเคยจินตนาการไหมครับว่า หากมีคนมาเสนอขายหอไอเฟลให้ท่าน ท่านจะเชื่อไหม ฟังดูไร้สาระใช่ไหมครับ แต่ในยุค 1920 มีชายคนหนึ่งที่ทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ถึง2ครั้ง ชายผู้นั้นคือ Count วิกเตอร์ ลัสติก หรือวิกเตอร์ ลัสติก นักต้มตุ๋นระดับโลกที่มีสมญานามว่า King of Conmen ราชาแห่งนักต้มตุ๋น เขาไม่เพียงแต่ขายหอไอเฟล แต่ยังประดิษฐ์เครื่องจักรพิมพ์เงิน หลอกลวงชาวอเมริกันในยุคแจ๊ส หลอกนักธุรกิจให้ลงทุนในบรอดเวย์ปลอม และแม้แต่หลอกอัลคาโปน เจ้าพ่อมาเฟียที่น่ากลัวที่สุดในชิคาโก แต่เขาเป็นใครกันแน่ มาจากไหน และทำไมเขาถึงฉลาดและกล้าหาญจนทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าคิดด้วยซ้ำ วันนี้เราจะไปพบกับชีวิตอันน่าทึ่งของวิกเตอร์ลัสติก ชายผู้ที่ฉลาดเกินกว่าจะใช้ความสามารถในทางที่ดี และเลือกเป็นนักต้มตุ๋นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคแทน บทที่ 1 กำเนิดของอัจฉริยะต้มตุ๋น วิกเตอร์ลัสติกเกิดเมื่อวันที่ 4 มกราคม 1890 ในเมืองเล็กๆ ชื่อโฮสทีเน ในภูมิภาคบูเฮเมีย ซึ่งขณะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิออสเตรีย ฮังการี ปัจจุบันคือสาธารณรัฐเช็ก เขาเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางที่มีฐานะดี พ่อของเขาเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองเล็กนั้น ชื่อจริงของเขาคือโรเบิร์ต วี มิลเลอร์ แต่เขาจะใช้ชื่อนี้ไม่นานนัก ตั้งแต่เด็ก วิกเตอร์แสดงให้เห็นถึงความฉลาดเหนือธรรมดา เขาเรียนรู้ได้เร็ว มีพรสวรรค์ด้านภาษา และสามารถพูดได้ถึง 5 ภาษา ได้แก่ เช็ก เยอรมัน อังกฤษ ฝรั่งเศส และอิตาเลียน แต่ควบคู่กับความฉลาดนั้น เขายังมีนิสัยที่ชอบก่อปัญหา ชอบการเสี่ยงโชค และสำคัญที่สุดคือมีความสามารถในการชักจูงใจคนอื่นที่เหนือธรรมดา เมื่ออายุ 19 ปี ขณะกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยปารีส วิกเตอร์เริ่มใช้เวลาว่างไปกับการพนัน โดยเฉพาะโป๊กเกอร์ บริดจ์ และบิลเลียด เขาเก่งมากจนนิตยสาร True Detective Mysteries เคยเขียนไว้ว่า เขาสามารถทำให้ไพ่ทำได้ทุกอย่างยกเว้นการพูด ในช่วงนี้เองที่เขาได้แผลเป็นที่ใบหน้าด้านซ้าย จากการที่ผู้ชายคนหนึ่งหึงหวงแฟนสาว ซึ่งเขาเข้าไปจีบ แผลเป็นนี้จะกลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปตลอดชีวิต เมื่อออกจากมหาวิทยาลัย วิกเตอร์ตัดสินใจใช้ความฉลาดและเสน่ห์ของเขาในการเลี้ยงชีพแบบพิเศษ เขาเริ่มจากการเป็นนักล้วงกระเป๋า ลักขโมย และต้มตุ๋นคนในคาสิโน เขาเริ่มใช้นามแฝงต่างๆ มากมาย โดยที่เขาชอบใช้ตำแหน่งขุนนางปลอม เช่น บารอน เคาท์หรือดุก ในที่สุดเขาก็เลือกใช้ชื่อเคาท์วิกเตอร์ลัสติกเป็นหลัก การที่เขาเป็นชาวยุโรปและมีสำเนียงที่ดูดีทำให้เขาเป็นที่สนใจของชาวอเมริกันที่มั่งมี ซึ่งในยุคนั้นนิยมการคบหาคนยุโรปที่มีตำแหน่งสูง ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งวิกเตอร์เริ่มขึ้นเรือหรูข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อล่าเหยื่อที่ร่ำรวยบนเรือ เขาแต่งตัวหรูหรา มีมารยาทดีเยี่ยม และเสน่ห์ที่ทำให้คนอื่นหลงใหล นี่คือจุดเริ่มต้นของอาชีพนักต้มตุ๋นระดับโลกของเขา บทที่ 2 กล่องปริศนาและชีวิตบนมหาสมุทร บนเรือหรูข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก วิกเตอร์ลัสติกได้คิดค้นกลกลที่จะทำให้เขาโด่งดังไปทั่วโลก นั่นคือ Romanian Money Box หรือกล่องเงินโรมาเนีย เครื่องมือนี้ดูเหมือนกล่องไม้สักขนาดเท่าหีบเสื้อผ้า มีช่องใส่เงินสองช่อง และมีกลไกปลอมพร้อมคันโยกต่างๆ วิกเตอร์อ้างว่า เครื่องนี้สามารถทำสำเนาเงินได้ โดยใช้เทคโนโลยีลับที่เกี่ยวกับเรเดียม วิธีการทำงานของกลกลนี้คือ วิกเตอร์จะเข้าหาผู้โดยสารที่ร่ำรวย โดยเฉพาะนักธุรกิจ เขาจะค่อยๆ สร้างความใกล้ชิด และในที่สุดก็เล่าให้ฟังอย่างลับๆ เกี่ยวกับเครื่องมือมหัศจรรย์ที่เขามี หลังจากการชักจูงอย่างยาวนาน เขาจะยอมสาธิตการทำงาน เขาจะขอยืมเงิน 100 ดอลลาร์จากเหยื่อ ใส่เข้าไปในกล่องพร้อมกับกระดาษเปล่า หมุนคันโยก และบอกว่าต้องรอ 6 ชั่วโมง ส่วนมากนั้นเหยื่อจะยินดีไปทานอาหารหรือเล่นไพ่ในระหว่างรอ โดยที่วิกเตอร์จะไปกับพวกเขา ไม่มีใครสงสัยหรือคอยจับตาดูกล่อง เมื่อกลับมา พวกเขาจะพบธนบัตร 100 ดอลลาร์2ใบ ในลิ้นชักที่ก่อนหน้านี้ว่างเปล่า ความจริงคือ วิกเตอร์ได้เตรียมธนบัตรแท้2ใบ ไว้ในกลไกลับของกล่องอยู่แล้ว หลังจากเห็นการสาธิต เหยื่อจะขอร้องให้วิกเตอร์ขายกล่องให้ เขาจะแสดงท่าไม่อยากขาย แต่ในที่สุดก็ยอมขายในราคา 10,000 ถึง 30,000 ดอลลาร์ บางครั้งถึง 47,000 ดอลลาร์ เมื่อวิกเตอร์ลงจากเรือแล้ว ผู้ซื้อจะค้นพบว่ากล่องผลิตเพียงกระดาษเปล่า หลังจากที่ใช้ธนบัตรที่เตรียมไว้2ใบหมดแล้ว สิ่งที่ฉลาดของวิกเตอร์คือ เขารู้จิตใจมนุษย์ดี เหยื่อส่วนมากนั้นจะเกิดความอับอายมากจนไม่กล้าแจ้งตำรวจ พวกเขาไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าถูกหลอก นี่คือกลกลที่มีระบบป้องกันตัวเองในตัว ยิ่งไร้สาระเท่าไหร่ เหยื่อยิ่งอับอายมากขึ้นเท่านั้น เจ้าหน้าที่ Secret Service เคยบรรยายเขาไว้ว่า เปรียบเสมือนควันบุหรี่ที่จับต้องไม่ได้ และมีเสน่ห์เหมือนความฝันของหญิงสาว วิกเตอร์ได้รับเงินมหาศาลจากกลกลนี้ ซึ่งเขานำไปใช้เลี้ยงครอบครัว ในปี 1919 เขาแต่งงานกับหญิงสาวไร้เดียงสาจากแคนซัส และมีลูกด้วยกัน แต่ขณะเดียวกัน เขาก็มีชู้กับมาดามเศรษฐีในนิวยอร์กชื่อบิลลี่เมเชเบล เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทำให้การเดินทางทางเรือหยุดชะงัก วิกเตอร์จึงย้ายไปอเมริกาอย่างถาวร และเริ่มมองหาเหยื่อใหม่ในดินแดนแห่งโอกาส
บทที่
3. ชายผู้ขายหอไอเฟล ครั้งแรก ในเดือนพฤษภาคม 1925 วิกเตอร์ ลัสติก เดินทางไปปารีส ในใจเขาวางแผนกลโกงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งชีวิต ขณะนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ในคาเฟ่ เขาสังเกตเห็นบทความหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเขา บทความนั้นพูดถึงปัญหาการบำรุงรักษาหอไอเฟล ที่มีค่าใช้จ่ายสูงมาก ในปี 1925 หอไอเฟลมีอายุ 36 ปี และกำลังสูงวัยลง มันต้องการการทาสีใหม่ทุกๆ 7 ปี ด้วยสีมากถึง 60 ตัน ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเป็นภาระต่อรัฐบาลฝรั่งเศส สิ่งที่สำคัญคือ หอไอเฟล ถูกสร้างขึ้นเพื่องานแสดงโลกปี 1889 และมีแผนให้ยืนอยู่เพียง 20 ปีเท่านั้น ต่อมาจึงขยายออกไปเรื่อยๆ หลายคนในปารีสไม่ชอบหอไอเฟล พวกเขาเรียกมันว่า กองเหล็กป่าเถื่อน และฝันไหนนายีอะ ฝันร้ายที่น่าสยดสยอง นักเขียนชื่อกีเดอโมคัสซัง เรียกมันว่าพีระมิดยาวที่ควรถูกทำลาย วิกเตอร์เห็นโอกาสทองตรงนี้เอง เขาจ้างช่างปลอมแปลงเอกสาร ทำเอกสารราชการปลอม ระบุตัวเองว่าเป็นรองอธิบดีกรมการไปรษณีย์และโทรเลข หรือ Deputy Director General of the Ministry des Postes and Telegraphs หลังจากนั้นเขาส่งจดหมายเชิญไปยังผู้ค้าเหล็กเก่าชั้นนำ6ราย เชิญให้มาประชุมลับสุดยอดที่โรงแรมหรูโอเตลเดอกริยอง ในการประชุม วิกเตอร์แต่งกายเหมือนข้าราชการระดับสูง เขาอธิบายว่ารัฐบาลฝรั่งเศสตัดสินใจขายหอไอเฟลเป็นเหล็กเก่า เนื่องจากค่าบำรุงรักษาที่สูงเกินไป เขาเน้นว่าการขายต้องทำอย่างลับๆ เพราะหากประชาชนทราบจะเกิดการประท้วงอย่างแน่นอน พวกเขาถูกเลือกมาเพราะเป็นนักธุรกิจที่น่าเชื่อถือ วิกเตอร์อธิบายข้อมูลจริงเกี่ยวกับหอไอเฟล ว่ามันไม่เข้ากับสถาปัตยกรรมอื่น ๆ ของปารีส เช่น โบสถ์โกธิก หรืออาร์คเดอทริอัม เขาพาผู้ค้าทั้งหมดไปชมหอคอยด้วยรถลิมูซีน ทำเป็นเจ้าหน้าที่ประจำทางการพร้อมบัตรผ่านปลอม ระหว่างการดูหอคอย วิกเตอร์สังเกตผู้ค้าแต่ละคน เขาเลือกองเดรโปซองเป็นเป้าหมายหลัก เพราะเขาเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง และอยากได้การยอมรับในแวดวงธุรกิจปารีส กลับมาที่โรงแรม วิกเตอร์เชิญให้ทุกคนส่งใบเสนอราคาในวันถัดไป ปัวซองขอพบเขาเป็นการส่วนตัว เขาอธิบายว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจใหม่ในปารีส ไม่มีเส้นสายแบบคนอื่น นี่คือโอกาสของวิกเตอร์ เขาแสดงท่าเป็นข้าราชการคอร์รัปชัน บอกว่าเงินเดือนจากราชการไม่พอใช้ และแนะนำให้ปัวซองจ่ายสินบนเพื่อให้ได้รับการเลือก ปัวซองเข้าใจความหมาย เขาจ่าย 70,000 ฟรัง เท่ากับ 1.1 ล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน ทั้งค่าหอคอยและสินบน ภายในชั่วโมงหลังได้เงิน วิกเตอร์อยู่บนรถไฟไปเวียนนาแล้ว เมื่อปัวซองรู้ว่าถูกหลอก เขาอายมาก จนไม่แจ้งตำรวจ ซึ่งเป็นสิ่งที่วิกเตอร์คาดไว้แล้ว นี่คือการขายหอไอเฟลครั้งแรกที่สำเร็จลุล่วงอย่างสมบูรณ์แบบ บทที่ 4 การขายหอไอเฟลครั้งที่ 2 และการหลบหนี สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของวิกเตอร์ลัสติก ไม่ใช่การขายหอไอเฟลครั้งแรก แต่เป็นสิ่งที่เขาทำต่อมา หลังจากหนีไปอยู่ออสเตรียเป็นเวลา1 เดือน และไม่เห็นข่าวการถูกหลอกของปัวซองในหนังสือพิมพ์ วิกเตอร์ตัดสินใจว่าแผนของเขาสมบูรณ์แบบเกินไป เขากลับไปปารีสและขายหอไอเฟลอีกครั้ง ครั้งนี้เขาใช้วิธีเดิม เชิญผู้ค้าเหล็กเก่าอีกกลุ่มหนึ่งมาประชุมลับ ใช้เอกสารปลอมชุดเดิม และเล่าเรื่องเดิม การหลอกขายครั้งนี้เกือบทำสำเร็จ เพียงแต่ว่าครั้งนี้เขาไม่โชคดี หนึ่งในผู้ค้าเริ่มสงสัยและแจ้งตำรวจ เมื่อวิกเตอร์รู้ข่าว เขารีบหนีขึ้นเรือไปอเมริกาก่อนที่ตำรวจจะมาถึงโรงแรม การหลบหนีครั้งนี้จบลงด้วยการที่เขาต้องออกจากยุโรปไปตลอดกาล แต่สำหรับวิกเตอร์ อเมริกาคือดินแดนแห่งโอกาสใหม่ ที่เขาจะใช้ฝีมือการต้มตุ๋นในระดับที่สูงขึ้นไปอีก เขาไปถึงชิคาโก ซึ่งในยุคนั้นเป็นเมืองแห่งการก่ออาชญากรรมและเงินผิดกฎหมาย วิกเตอร์รู้ว่าที่นี่เขาจะพบเหยื่อที่มีเงินมากมาย และเขาก็มีความกล้าหาญเพียงพอที่จะเข้าไปหาเหยื่อที่อันตรายที่สุดในอเมริกา อัลกาโพน เจ้าพ่อมาเฟียแห่งชิคาโก สิ่งที่วิกเตอร์ไม่รู้ก็คือการตัดสินใจครั้งนี้จะนำเขาไปสู่จุดเปลี่ยนของชีวิต เพราะการหลอกอัลคาโพนไม่เหมือนการหลอกนักธุรกิจธรรมดา หากล้มเหลวอาจจบด้วยการตาย แต่วิกเตอร์เป็นคนที่ชอบความท้าทาย และเขามีแผนพิเศษสำหรับอัลคาโพน หรือสกาเฟส ที่แตกต่างจากเหยื่อคนอื่นๆ ทั้งหมด บทที่ 5 การหลอกอัลคาโปน และจุดจบของตำนาน การที่วิกเตอร์ลัสติกตัดสินใจหลอกอัลคาโปน เป็นหนึ่งในการกระทำที่กล้าหาญและบ้าบิ่นที่สุดในประวัติศาสตร์การต้มตุ๋น อัลคาโปน หรือสกาเฟส เป็นเจ้าพ่อมาเฟียที่ควบคุมชิคาโก รู้จักกันในเรื่องความรุนแรงและการฆ่าฟันศัตรู วิกเตอร์รู้ดีว่าหากล้มเหลว เขาจะตายอย่างแน่นอน แต่แผนของเขาไม่เหมือนกับที่เคยทำมา เขาไม่ได้ตั้งใจหลอกเอาเงินของคาโปนไป แต่เป็นการหลอกระยะยาว วิกเตอร์เข้าไปหาคาโปนและเสนอโครงการลงทุน โดยขอเงิน 50,000 ดอลลาร์ พร้อมสัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนเป็น2เท่าภายใน 2 เดือน คาโปนสงสัย แต่ก็ให้เงิน วิกเตอร์เอาเงินไปเก็บในตู้เซฟและรอ หลังจาก 2 เดือน วิกเตอร์กลับไปหาคาโปนและคืนเงินเต็มจำนวน โดยอธิบายว่าโครงการล้มเหลว เขาไม่อยากเอาเปรียบคาโปน คาโปนประทับใจมาก เขาคิดว่าได้พบนักธุรกิจที่ซื่อสัตย์ในโลกที่เต็มไปด้วยคนหลอกลวง ตรงนี้เองที่วิกเตอร์เริ่มแผนที่แท้จริง เขาบอกคาโปนว่าเนื่องจากโครงการล้มเหลว ตอนนี้เขาไม่มีเงินใช้เลย คาโปนเห็นใจและให้เงิน 5,000 ดอลลาร์ เพื่อช่วยเหลือให้เขากลับมาทำธุรกิจใหม่ นี่คือสิ่งที่วิกเตอร์ต้องการตั้งแต่แรก เขาได้เงิน 5,000 ดอลลาร์ โดยไม่ต้องแบกความเสี่ยงใด ๆ และคาโปนยังคิดว่าเขาเป็นคนดีอีกด้วย แต่ความโลภของวิกเตอร์เริ่มทำลายเขา ในปี 1930 เขาร่วมมือกับเภสัชกรและนักเคมีจากเนบราสกา เริ่มปลอมแปลงธนบัตรขนาดใหญ่ เขากล้าหาญพอที่จะปลอมธนบัตร100 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นธนบัตรที่ธนาคารตรวจสอบอย่างเข้มงวดที่สุด ผลงานของเขาเก่งจน ผู้พิพากษาแห่งหนึ่งกล่าวว่า เขาเหมือนรัฐบาลแห่งหนึ่งที่ออกเงินแข่งกับกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกา การปลอมแปลงในระดับนี้เริ่มคุกคามความมั่นใจในระบบเศรษฐกิจอเมริกา Secret Service จึงตั้งทีมพิเศษตามล่าเขา ผู้นำทีมคือเอเจนต์พีเตอร์เอ รูบาโน ชายอิตาเลียนอเมริกันจากบรอนซ์ที่สาบานว่าจะจับวิกเตอร์ให้ได้ เกมแมวจับหนูเริ่มขึ้น วิกเตอร์ใช้การปลอมแปลงตัวตนที่เก่ง เขามีบัตรประชาชนปลอม 47 ใบ และนามแฝงมากกว่า 45 ชื่อ เขาสามารถแปลงเป็น นักบวช คนขับรถส่งของ หรือช่างซ่อม เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 1935 ในมุมถนนนิวยอร์ก มีเสียงสั่งการ ยกมือขึ้น วิกเตอร์มองรอบตัว และเห็นเอเจนต์รูบาโนยืนอยู่ในวงล้อม วิกเตอร์ ลัสติก ราชาแห่งนักต้มตุ๋นถูกจับแล้ว แต่เรื่องยังไม่จบ ในวันที่ 1 กันยายน 1935 เขาหลบหนีจากเรือนจำกลางแมนฮัตตันที่หลบหนีไม่ได้ โดยทำเชือกจากผ้าปูที่นอน ตัดลูกกรงแล้วห้อยตัวลงมาเหมือนทาซาน เมื่อผู้คุมมองเห็นเขา เขาแกล้งทำเป็นคนเช็ดกระจก แล้วโค้งให้ผู้คุมก่อนวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว เขาถูกจับได้อีกครั้ง หลังจากการไล่ล่าที่น่าตื่นเต้น และในที่สุดถูกส่งไปอัลคาทราส คุกที่หลบหนีไม่ได้ที่สุดในอเมริกา วิกเตอร์ ลัสติก เสียชีวิตด้วยโรคปอดตะเนียมในปี 1947 ใบมรณบัตรของเขาระบุอาชีพว่าพนักงานขาย อันที่จริง เขาเป็นนักขายที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ เพียงแต่เขาขายของที่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของ วิกเตอร์ ลัสติก ชายผู้ซื้อหอไอเฟลสองครั้ง หลอกเจ้าพ่อมาเฟีย และสร้างเครื่องพิมพ์เงินปลอม เขาเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของอัจฉริยะที่เดินผิดทาง เขามีความฉลาด เสน่ห์ ความกล้าหาญ และทักษะการสื่อสารที่เหนือธรรมดา หากเขาเลือกใช้ความสามารถเหล่านี้ในทางที่ดี เขาอาจกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ นักการเมืองที่มีอิทธิพล หรือผู้นำที่เปลี่ยนแปลงโลก แต่เขาเลือกเป็นนักต้มตุ๋น และแม้จะมีชีวิตที่น่าตื่นเต้น มีเงินทอง มีชื่อเสียง แต่เขาก็จบลงด้วยการเสียชีวิตในคุก โดดเดี่ยวและถูกลืม คดีของวิกเตอร์ ลัสติกสอนเราหลายสิ่ง ความโลภและความขาดจริยธรรมจะนำไปสู่การล่มสลาย ไม่ว่าฉลาดแค่ไหน ความสามารถที่ใช้ผิดทางจะกลายเป็นคำสาปแทนที่จะเป็นพรที่นำมาซึ่งความสุข การมีเสน่ห์และความฉลาดไม่ได้รับประกันความสุขในชีวิต หากไร้ศีลธรรม และการเคารพผู้อื่น คนที่หลอกคนอื่น ในที่สุดก็จะหลอกตัวเอง วิกเตอร์คิดว่าเขาฉลาดเกินกว่าที่จะถูกจับ แต่ในที่สุดความโลภก็ทำลายเขา วิกเตอร์ ลัสติกอาจเป็นราชาแห่งนักต้มตุ๋น แต่เขาก็เป็นเพียงทาสของความโลภในใจของตัวเองเท่านั้น วันนี้เมื่อเราเผชิญกับการต้มตุ๋นรูปแบบใหม่ๆ ไม่ว่าจะออนไลน์หรือในโลกแห่งความเป็นจริง ให้จำเอาบทเรียนจากวิกเตอร์ ลัสติกไว้ สิ่งที่ดูดีเกินจริง มักจะไม่เป็นจริง และความฉลาดที่แท้จริง คือการรู้จักใช้ดุลยพินิจและไม่หลงใหลในความโลภ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของตำนานนักต้มตุ๋นระดับโลก ชายผู้หลอกขายหอไอเฟล แล้วเจอกันใหม่ในเปิดแฟ้มคดีดังของสัปดาห์หน้า ที่เราจะนำคุณไปสู่ความลึกลับอีกเรื่องหนึ่งที่รอการเปิดเผย สวัสดีครับ